และยิ่งตอกย้ำความสามารถในการเป็นทนายความของเธอไปอีก เมื่อลิลลี่เหงียน หนึ่งในเจ้าหนี้ของปูมัณฑนา ออกมาโพสต์ข้อความแซะว่า ทนายดีเด่น ทำงานเก่งที่สุดค่ะ ทำงานแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนจ้างงานเยอะแน่ๆค่ะ ต้องจ้างเขานะคะ เขาทำงานเก่งค่ะ ปรบมือให้เลยค่ะ ซึ่งดีกรีของทนายกิ่งก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เธอเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับใบอนุญาตจากเนติบัณฑิตไทย และปริญญาโทกฎหมายธุรกิจจีนจากมหาวิทยาลัยในประเทศจีน ซึ่งเป็นการได้ทุนรัฐบาลอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือ ขณะที่เธอยังเรียนไม่จบ แต่ไปสมัครงาน law firm ชื่อดัง ก็ได้รับเข้าทำงานทันที ทนายกิ่งเคยผ่านการทำงานกับ law firm ชื่อดังมาแล้วมากมายโดยเฉพาะ law firm ชื่อดังระดับนานาชาติ เธอมีความเชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมายธุรกิจ สัญญา การเงิน การลงทุน การค้า สัญญาระหว่างประเทศ กฎหมายมรดก พินัยกรรม หมิ่นประมาท นิติกรรมสัญญา รวมถึงมีประสบการณ์ในการฝึกฝนและทำงาน law firm ในด้านนี้อีกด้วย นอกเหนือจากงานกฎหมายแล้ว เธอยังเป็นผู้บริหารของคลินิกเสริมความงามชื่อดัง ซึ่งก็ทำได้ดีไม่แพ้การว่าความเพราะคว้ารางวัลด้านธุรกิจมามากมาย โดยก่อนหน้านี้เธอเคยทำคดีดังจนชนะมาแล้ว กับกรณีซาร่า ฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรจากไมค์พิรัตน์โดยมีการทำตาราง Excel ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละยอดที่ไมค์จ่ายให้มีอะไรบ้าง แบบเดียวกันกับที่ทำในคดีของปูมัณฑนา ซึ่งคดีซาร่าด้วยฝีมือของทนายกิ่งและทนายประมาณผู้เป็นพ่อ การตกลงเจรจาก็เลยลงตัว ด้านชีวิตส่วนตัวเธอเพิ่งโดนแฟนหนุ่มชาวต่างชาติคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนไลฟ์สไตล์ก็กินหรูอยู่แพง เรียกว่าชีวิตเพียบพร้อมไปหมดจนน่าอิจฉาจริงๆ เราลองไปย้อนฟังลีลาการตอบคำถามนักข่าวกันอีกสักรอบค่ะ
คำถามในคดีนี้คือว่าการที่คุณลูกหมีปล่อยหนี้ให้คุณปูเป็นเป็นจำนวน ยี่สิบเจ็ด ครั้งในระยะเวลา สาม เดือน ถือว่าคุณเริ่มประกอบธุรกิจ ปล่อยกู้แล้วหรือยัง หลักการคือคุณไม่มีสิทธิ์ทวงหนี้ แบบเปิดเผย ไม่ควรจะไปทำให้ลูกหนี้เนี่ยเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่าคนอื่นเขารู้จนแบบลูกหนี้ถูกเกลียดชัง ถ้าไปดูในไลน์อะค่ะก็คือคือเขามีการทวงหนี้แล้วก็มีจ่ายหนี้เรื่อยๆ มีทั้งหนี้มีทั้งดอกเบี้ย ก็คือจ่ายเรื่อยๆ อย่างที่สรุปให้ไปว่าจ่ายไป หกสิบ กว่าครั้ง เราอยากจะเรียกคืนหนี้อ่ะเราก็ต้องทวงก่อน อันนี้กิ่งคิดว่า สิบแปด วันมันไม่ใช่เป็นเวลาที่แบบโหคุณคุณทวงมาหลายเดือนหลายปี แล้วมันไม่จ่ายสักที ไม่มีหนทางอื่นใดที่จะบังคับเอากับลูกหนี้จนจะต้องไปฟ้องแจ้งความแล้วมาบอกสื่อ เขาไม่เคยส่งติดมา เขาไม่เคยส่งคนมาขอเจรจาไกล่เกลี่ย ไม่ได้ส่งทนายมาขอคุยว่าขอคุยได้ไหมเรื่องหนี้เนี้ยเราจะจัดการกันยังไงได้บ้าง เพราะมันไม่มีกระบวนการที่ทั้งคู่เขาได้มาไกล่เกลี่ยกันก่อน แล้วเขาเลือกที่จะไปออกสื่อเลยทำลายชื่อเสียงเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรื่องวันนี้มันยากขึ้นไปโอนมาโอนไปโอนมาแล้วสุดท้ายมาทำสัญญาทีหลังซึ่งสัญญานั้นก็อาจจะใช้ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ บวกกับในเรื่องของการพอมันมาเป็นประเด็นเรื่องนี้มันก็จะมีประเด็นเรื่องเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราตามกฎหมายกำหนดด้วยซึ่งเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเจ้าหนี้เรียกมันอยู่ที่ว่าเจ้าหนี้รับด้วยถ้าดูตามตามกฎหมายเนาะคือถ้าเจ้าหนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารับเอาประโยชน์อย่างอื่นจนเห็นได้ชัดว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินส่วนอันสมควร กว่าการให้กู้ยืมเงินตามปกติอันนี้ก็เข้าอยู่ดีคุณรับรับจนมากเกินส่วนมากเกินสมควรหรือมีบางจุดที่คุณเรียกตามไลน์แชทเรามีหลักฐานอยู่แล้วและมีการที่คุณเอาตัวหนี้ที่เป็นมีดอกเบี้ยกู้ยืมเนี่ยมีดอกเบี้ยผิดกฎหมายเข้าไปรวมแล้วทำเป็นสัญญาเข้าไปอีกมันโดนทุกข้ออยู่แล้วในส่วนของการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราตามกฎหมายกำหนดแล้วพวกนี้มันมีโทษจำคุกสองปีต่อหนึ่งครั้งที่คุณทำ